สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูอันก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อว่านี่แหละตัวฉันค่ะ ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงพร้อมกันนะคะ เด็กๆก็มาทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ไปพร้อมๆกับครูอันก่อนเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวฉันคนนี้ทั้งดีและเก่ง เพราะตัวฉันเองทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นใครชม ว่าเป็นเด็กดี เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มร้องและเริ่มทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ตัวฉันคนนี้ทั้งดีทั้งเก่ง เพราะตัวฉันเอง ทำทุกอย่างได้ ใส่เสื้อใส่ผ้า กินข้าวสบาย แปรงฟันก็ได้ อาบน้ำสระผม ทุกเช้าตื่นนอน เก็บหมอนผ้าห่ม ใครเห็นใครชม ว่าเป็นเด็กดี นะเด็กๆคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ